สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะเป็นวิดีโอที่ให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับผู้ป่วยที่ผ่าตัดโรคข้อเข่าเทียมนะคะ เป็นการให้ความรู้ก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดค่ะ ค่ะเนื่องจากผู้ป่วยนะคะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ และได้รับการผ่าตัดข้อเข่าเทียม หมอนะคะจึงได้นัดกายภาพบำบัดนะคะ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ ข้อควรระวังนะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมในวันผ่าตัดนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายหลังผ่าตัดนั่นเองค่ะส่งในการผ่าตัดข้อเข่าเสื่อมนะคะ เพื่อนำเอาข้อเข่าเทียมนะคะ มาใส่ไว้นะคะ เพื่อลดอาการปวดนะคะ แล้วก็เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่ผู้ป่วยต้องเตรียมมาเองนะคะ ก็คือแผ่นประคบเย็นนะคะ โดยประคบบริเวณข้อเข่านะคะ 4 แผ่นด้วยกันค่ะ
วิธีการประคบเย็นหลังการผ่าตัดนะคะนำผ้ารองเข่าก่อนประมาณ 2-3 ชั้น หลังจากนั้นใช้แผ่นประคบเย็นวางบริเวณรอบเข่า 2 ชิ้น แล้วพันด้วยผ้าหรือสายวัดเพื่อให้เกิดความกระชับ ประคบเย็นทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ
และเมื่อผู้ป่วยนะคะเข้าโรงพยาบาลตามการนัดหมายของแพทย์แล้วนะคะ แพทย์จะทำการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมร่างกายก่อนการผ่าตัดนั่นเองค่ะ เมื่อผ่าตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ผู้ป่วยนะคะจะถูกนำส่งไปยังตึกพักฟื้นนะคะ โดยลักษณะแผลผ่าตัดนะคะ จะยาวประมาณ 1 คีบนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยนะคะจะถูกปิดแผลด้วยไหมละลายค่ะ ค่ะสิ่งที่ผู้ป่วยต้องเจอหลังที่ผู้ป่วยผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็คือขวดระบายเลือดเสียนะคะ แล้วก็สายระบายเลือดเสียค่ะ แล้วก็มีสายน้ำเกลือบริเวณแขนนะคะ แล้วก็ผ้ายืดพันรอบเข่าค่ะ สิ่งที่ผู้ป่วยต้องทำทันทีหลังผ่าตัดนะคะ ก็คือการกระดกข้อเท้านะคะสองข้างสลับข้างกันนะคะ 10 ครั้งหรือ 20 ครั้ง 30 ครั้งตามที่ผู้ป่วยเอาไหวนะคะ เพื่อระบายเลือดเสียนั่นเองค่ะ เมื่อหมอนะคะอนุญาตให้ผู้ป่วยนะคะสามารถที่จะลุกขึ้นมานั่งบนเตียงได้นะคะ ผู้ป่วยก็ควรลุกขึ้นมานั่งบนเตียงได้นะคะ และเมื่อผู้ป่วยนะคะหายปวดมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ผู้ป่วยก็สามารถที่จะนั่งห้อยขาข้างเตียงได้เลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายตามที่นักกายภาพบำบัดได้ให้คำแนะนำไว้ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นท่าออกกำลังกายหลังการผ่าตัดเข่า ท่าที่ 1 กระดกข้อเท้าขึ้นลงทั้งสองข้างจำนวน 10 ครั้ง ทำ 3 รอบต่อวัน หรือทำเท่าที่ไหว ท่าที่ 2 กดเข่าลงติดกับเตียงหรือ quadriceps set ทำจำนวนข้างละ 10 ครั้ง ทำ 3 รอบต่อวัน หรือทำเท่าที่ไหว ท่าที่ 3 ยกขาขึ้นตรงๆทีละข้าง ข้างละ 10 ครั้ง จำนวน 3 รอบต่อวัน อาจจะใช้มือช่วยประคองในเข่าข้างที่มีการผ่าตัด ท่าที่ 4 กางขาออกทางด้านข้างตรงๆ ข้างละ 10 ครั้ง จำนวน 3 รอบต่อวัน ใช้มือประคองช่วยด้านที่มีการผ่าตัด และท่าสุดท้ายท่าที่ 5 นะคะ งอเข่าขึ้น ข้างละ 10 ครั้ง จำนวน 3 รอบต่อวัน ใช้มือช่วยประคองในเข่าด้านที่มีการผ่าตัด
การออกกำลังกายหลังผ่าตัดในท่านั่ง ท่าที่ 1 นั่งห้อยขาข้างเตียง เอาขาข้างที่ไม่ผ่าตัดช้อนขาข้างที่ผ่าตัด หลังจากนั้นยกขาขึ้นเกร็งค้างไว้ 10 วินาที แล้วเอาลง ทำสลับกันขึ้นลง ทั้งหมด 10 ครั้ง จำนวน 3 รอบต่อวัน ท่าที่ 2 เอาขาข้างที่ไม่ผ่าตัดกดลงที่ขาข้างที่ผ่าตัดพร้อมกับงอเข่าเข้ามา ทั้งหมด 10 ครั้ง จำนวน 3 รอบต่อวัน ท่าที่ 3 เหยียดเข่าตรงพร้อมกับกระดกปลายเท้าขึ้นเกร็งค้างไว้ 10 วินาที แล้ววางลง ทำสลับกันขึ้นลง ทำทั้งหมด 10 ครั้ง จำนวน 3 รอบต่อวัน การออกกำลังกายหลังผ่าตัดในท่ายืน งอเข่าทั้งด้านหลังเกร็งค้างไว้ 10 วินาที แล้ววางลง ทำทั้งหมด 10 ครั้ง จำนวน 3 รอบต่อวัน ทำทั้งสองข้าง การลุกขึ้นยืนจากท่านั่ง เริ่มจากนั่งตัวตรง ขยับไม้เท้าเข้าใกล้ตัว จากนั้นโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย โดยที่มือทั้งสองข้างจับไม้เท้าให้มั่นคง แล้วค่อยๆลุกขึ้นยืนตัวตรง การเดินด้วยไม้สี่ขา เริ่มจากยืนตัวตรง ยกไม้เท้าไปด้านหน้าพอประมาณ หลังจากนั้นก้าวขาข้างที่ผ่าตัดไปด้านหน้า ก้าวขาอีกข้างตามไป โดยให้เท้าทั้งสองข้างเสมอกัน การลงบันได เริ่มจากยืนตัวตรง มือจับราวบันได ก้าวขาข้างที่ผ่าตัดลงมาก่อน แล้วก้าวขาอีกข้างตามมาให้ขั้นเดียวกัน การขึ้นบันได เริ่มจากยืนตัวตรง มือจับราวบันได ก้าวขาข้างที่ไม่ได้ผ่าตัดขึ้นก่อน จากนั้นก้าวขาอีกข้างตามมาที่ขั้นเดียวกัน
และเมื่อผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ ผู้ป่วยสามารถยืนเดินได้นะคะ โดยใช้สี่ขา และสามารถลงน้ำหนักได้เต็มที่ค่ะ ใน 2-3 เดือนแรกนะคะ ผู้ป่วยสามารถยืนเดินได้โดยใช้สี่ขาได้เลยค่ะ ผู้ป่วยนะคะสามารถกลับบ้านได้นะคะ ก็ต่อเมื่องอเข่านะคะได้ 90 องศา และเหยียดเข่าได้ 0 องศาค่ะ เมื่อผู้ป่วยนะคะสามารถกลับบ้านได้แล้วนะคะ ผู้ป่วยจะต้องมาตามนัดที่นักกายภาพนะคะ ได้ทำการนัดนะคะ ในบริเวณโรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ เพื่อมาติดตามดูอาการ การงอเหยียดของเข่า และดูความถูกต้องของการออกกำลังกายที่นักกายภาพได้ให้ไว้ค่ะ ข้อห้ามนะคะที่ผู้ป่วยห้ามทำนะคะ หลังจากการผ่าตัดนะคะ 1. นั่งยอง 2. นั่งเก้าอี้เตี้ย 3. นั่งพับเพียบ 4. นั่งขัดสมาธิและ 5 นะคะ นั่งทับขาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ป่วยที่ผ่าตัดเข่าเทียมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
โอเค